ฟังนั่นต่อจากโชคสมบัติเป็นไทยการยาง
อยู่บนฐานคือนครฝ่าหวน
กองฟ้าละอองดาวอเฉลิมพลไทยเลขา
สนามบ้านคุ้มมือที่สอง
ปิยะสุขฟ้า
ตำบลคูเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร นครฝ่าหวน
ขึ้นสูงสูง
นครฝ่าหวนราคาเลข
ลองตามกาตกไกลๆไว้หลายๆ
335ถึง375
ขอทุกท่าน พระเอกตัวใหม่จากเมืองคอ ในนาม นครฟ้าหวนจงโชคดี
3 2 1 ไป
แล้วก็ หางดี
นครฝ่าหวนอยู่บนท้องฟ้า
เริ่มต้นนะครับ พุดแล้วเป่า มาเลยทำได้เพิ่นยัดไว้
พุทธแล้วเบา รอคำตอบสุดท้าย
กับพี่น้องเฟซเพิ่นเดียนะครับเบิ้งเลข70 75นี่มันจะออกตัวไหนนะครับ
นครฝ่าหวนอยู่บนฟ้า
เบิ้งเด้อนี่กำลังจะ60นะครับ ทางบ่เดนะครับบอกว่าคืนบ่ได้ค่ายบ่ออก นะนี่มันชัดเจนแห้งนะครับ ตามลงมา
ตามลงมา
ปอบ370
370 นครฝ่าหวน
370 คะแนน
โชคสมพรอยู่บนฐาน
ดี
โชคสมพรเลขกำกับ20
3 2 1ไป
40
ว่ามันจะได้ไปไทยสร้างขึ้นสมอบังร่อน
คือแล้วคือแล้ว คือแล้วร้อนคือแล้ว พอโจข้อสูงดีมากๆบางร่อน บ่ได้ขี่ช้างว่าหลายมือแล้ว
พ่อโจพ่อสูดีมากๆ
หางดี
หางดีรอคำตอบสุดท้าย
เมฆดำ บังลอน ได้ตังไปไถ่ช้าง ด่วนๆด้วย
โชคสมพร
มันเปลืองอ้อย ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ
อยู่บนอากาศ
ตามลงมา
โชคสมพร
ตึง58 358 คะแนน
358 โชคสมพร
358 คะแนน
สายพินอยู่บนฐาน
ตัดสินใจท้าแถวตัดสินใจที่เจ้าผู้เดียวได้สิไปเนี่ยมี
สายพิน ราคา
ยืนก็ได้
23
โอเค
320ถึง
ไปหนึ่งจงโชคดี
330
3 2 1 ไป
ที่เขาอีฟ้า เขาอีฟ้ารอคำตอบสุดท้าย
สี่แบบว่า
สายพินอยู่บนทั้งฝ่า
หอดบ่พอละไว้ กับอึงไข่บางแรกนะครับ เดี๋ยวบางที่สอง ตามลงมา ตื้อ
ตามลงมาสายพิน
440
440สายพิน
59,000 อยากร่วมสนุกกับพี่กับน้องในตัวเลข20
เก่งเจริญอยู่บนนั่งฐาน
40
เก่งเจริญ ให้การอย่าง
นี่หลาย
เก่งเจริญอยู่บนฐาน320ถึง 360
ขอยืน ให้การยาง ดร.เก่งเจริญ จงโชคดี
3 2 1 ไป
ตึงตึงแล้ว
เพิ่มแล้ว
รอคำตอบสุดท้าย ไหลเงา
ไหลเลยไหลยาว
ไหลติด
เริ่มโยกแล้วละติดเรียบร้อย
ตำ รอคำตอบสุดท้าย
หาง ดูดนม
เฮงเจริญใช่ การยางอยู่บนป่า
กับทางกะทิ พี่น้องขอรายละเอียดด้วย
160 คะแนน
เทพประดิษฐ์ยุคใหม่นะครับ
160 คะแนน
ครับผมเทพประดิษฐ์ยุคใหม่นะครับ
160คะแนนเก่งเจริญ
กับพี่น้องไฟของเมไล
น้องลินลี่อยู่บนฐาน
ครับช่วงแรกก็ถึงแล้วนะครับ305คะแนนครับไป ได้ใกล้ ได้หลายๆ
น้องลินลี่เลขกำกับ
ขอ ทีมงานยินดีร้อยล้าน
330ถึง
จงโชคดี
365
3 2 1ไป
ตึงตึงแล้ว
ตึงตึงแล้ว
พี่น้องเองก็อย่าเพิ่งดีใจเด้อเมื่อวานนี้ก็แบบนี้เด้อเจ้านั่น
ว่ามีลม
ไหล ไหล
เริ่มเบียดเบรกเรียบร้อย
เอกเรียบร้อย
ก็เป็นรูปเห็นสนาม
น้องลิลลี่ลงไปแล้ว220 คะแนน
ครับโควิดบ่ต้องไปจากอายผู้จากอายเด้
220
อย่างน้ำนองก็ได้
น้องลิลลี่ อเสริมพลอยู่บนฐาน
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตยัง เรียบร้อยเด้อแม่เด้อ
อเสริมพล
ขอทีมงาน
เลขกำกับ 325 ถึง
อเฉลิมพล จงโชคดี
345
3 2 1 5
การเดินทางนิ่มนวลมากๆที่นี่เลย
ที่นี่เลย
มา นมโต หลาย
ตัวไหล
เร็ว
ไหล เบาขี้ฟ้า
ครับพี่น้องเบิ่งได้ท่านเด้อประมาณ
ข้อคำตอบสุดท้าย
เสสังมังคลายาจามิ ขอให้ผู้นำมา กับ
70 คะแนน
ขอให้ผู้ดื่มกินเจริญรุ่งเรืองเช่นกันอายุวันโนสุขัง
70 คะแนน ไหลจำดิน พอจะ
พลัง
เสริมคน ซุปเปอร์เฮง88จุบันฐาน
ลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆกับขออนุญาตเด้อท่านเด้อ
ซุปเปอร์เฮง 88 เลขกำกับ 345 ถึง 380
ไปแล้วนะ ขอจำงานจงโชคดี
3 2 1ไป
อย่าเลิกอย่าเลิก ตึงตึงแล้ว
โอ้ยสูตรบ่นางฐาน พุทธจวด เอ้ยมนจริงๆว่ะ ซุปเปอร์เฮง88
ข้อสูข้อโจ เป็นไฟลำดาบแต่ข้อสู่ข้อโจ ตุนเกือบไปก้อนเลขเกือบ345
การวางหางเริ่มครับ
บ้างหาง เรียบร้อยแล้วครับตอบสุดท้าย ซุปเปอร์เฮง 88
70 ผ่าน กินกันไม่ลง ตามลงมาเต็ม
ตามลงมา
ท่านครับ75
สวยงาม สวยงามมาก
375
375 คะแนน
ซุปเปอร์เฮง88 375คะแนน ชัยเมฆาอยู่บนฐาน
ชัยเมฆาขยาดอกปิยสุดขอบฟ้าขยับเข่าหลังจากนั้นเป็นท้องผักดีเป็นสอราชวงศ์ เจแดหนึ่ง จอเจริญสุขสจเขียวจันดีร่องเสียงนะครับ ฟังนี่นะที่ของเผ่าสำน้อยบวกสีเจริญ
ขึ้นสูงสูง
ไทยเมฆาเรียกกำกับ335ถึง 380
ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย ขอทีมงาน ชัยเมฆา จงโชคดี
3 2 1ป้า
ก่อนหมุนรวยๆขึ้นงามครับ ที่นี่เลย
ที่นี่เลย
นะ สวยงามมากๆ
อ้วนบังรอคำตอบสุดท้าย
สรุปแล้วนะครับ
เขียว
เขียว
ไทยเมฆา
เตาดีมากๆนะครับท่าน นะ โอ้ ตัดขนาดเลย เก่งเก่งเก่ง นะมาว่ากัน ตามลงมา
ตามลงมา
เติม
เติม
405 คะแนน
405คะแนนชัยเมฆา เท่าซ้ำหน่อยอยู่บนฐาน เขาซ้ำหน่อย
ไปลูกไป โอ้ยประเภทลำโต
ที่นี่เลยเต่าซ้ำหน่อยเลขกำกับ340ถึง 390
การเดินทางที่ว่าเยี่ยมมากตัวเลขสูง
เป็นเกลียว
เป็นเกลียวครับ
จังหวัดสุดท้ายจิ๊บจับนะครับ
ยึกยัก
เดี๋ยวดอก
จังหวัดสุดท้ายจึกจับ
เบิ่งกัน
มันก็ไปสุดและล่ะ
เป็นบังไฟที่บินสูง ทุกอย่าง สมบูรณ์
ติดเรียบร้อย รอคำตอบสุดท้าย
สมบูรณ์ทุกจุดขาว
เท่าจับหน่อยอยู่บน ทั้งฝา
400ผ่านไป
400ผ่านไป
คอยเคลื่อนคอยลดระดับเบาๆนิ่มๆลงช่อง ตามลงมา
ตามลงมาตึงเอาซ้ำหน่อย
เต็ม 35
435
435
เอาซ้ำหน่อย435
ปิยะสุขฟ้า
ปิยะสุดขอบฟ้าอยู่บนฐาน
มีเงิน 50,000 อยากสู่24นะเชิญท่าน
ปิยะสุดขอบฟ้าอยู่บนฐาน
อะไรดอก
ปิยะสุดขอบฟ้าเลขกำกับ
ขอเงินสีทวน หรือว่าปิยะสุขฟ้า จงโชคดี
325 ถึง 355
3 2 1ไป
จะบ่หมอนออกที่ขึ้นดีกว่านี้โยหัน หมู มันพาไป มันเลยไป ไม่ได้ดี หมู พา ไป พาไปมันก็เลยไปดี หมู มันพาไป
ล้างด
มันเลยไป
ีๆล้างให้สะอาด
ไปได้ดี
ติดเรียบร้อยรอคำตอบสุดท้าย
ไปยกคอยลดระดับ
ปิยะสุดขอบฟ้าอยู่บน ฟ้า
ตามลงมา ตึม
ตามลงมา
3 4 5 3 4 5 คะแนน
345 ปิยะสุดขอบฟ้าหรือสีทวง
3
10 400 ขอเงิน
สราชวงศ์เลขกำกับ 350ถึง 400
สอราชวงศ์ จง โชคดี3 2 1ไป ไปลูกป้า นะไป
ที่นี่เลย
50 400นมโต
บาง เริ่มโยก เริ่มเปลี่ยนเริ่มว่าง รอฝาหัวแย้ม
รอครับต่อสุดท้าย สอราชวงศ์อยู่ บนฟ้า
ถึงว่าวันเดียวกำมาหลายพวกเล่นนอ
ไปลูก
ราช
ฟังอยู่นะครับ
ครับผม
สุดยอดสอราชวงศ์
400ผ่านไป ต้องเลข10ต้องเลข20นะครับ ที่ขามแล้ว
ตามแล้วนะ
ตามลงมาสอราชวงศ์
415
415สอน
บังไฟใจจอยเนี่ยบังไฟโซ่ นะเป็นบังไฟโซ่ท่าน บังไฟผสมบูรณ์
คนแล่นแก้บนสอราชวงศ์ทีมงานสอราชวงศ์แล่นแก้บน
กับฤดูแล้งถึงฤดูฝนปากที่มือที่เกียบ่ได้
3 2 1 ไป
เทพสามฤดู 320ถึง350
โอ้ยมาช่วงแบบนั้น ระวังเด้อระวังเด้อไม่ออกจากฐานนะครับแบบนี้ แบบนี้ไม่ออกจากฐาน ไม่ออกจากฐานนะครับแบบนี้ฟังเสียงแล้วนะครับ นี่ ฟังเสียงแล้วไม่ออกจากฐาน นี่เทพสามฤดูของแท้นะครับท่าน
มันจอย
มันใจ
มันบ่มีแห้งสิขึ้น
โอ้ย
มันไฟเป็นโปลิโอ
อ่ะ เบิร์ดออดหลอด
เทพสามฤดู
โอ้ย
เบิ่งหัวมันก่อนเด้อพี่น้องนะครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งหัวมันเด้อ เบิ่งเบิ่ง เบิด เบิ่งเบิ่งท่านเบิ่งอย่าประมาทท่าน เพราะว่าใส่สามแก้ว หัวมันใส่สามแก้ว โอ้ยจังมันบ่มีลำดาบท่าน
เทพสามฤดู
โอ้ย
รับค่าฐาน
ระบบการล่างไม่อาลัง เราดีมากๆนะครับ
ฝาหัวยังบ่เปิดนะครับ
ไป เอาเงินมาขึ้นเพิ่นเอาเงินมาขึ้นเพิ่นเอาเงินค่าบังไฟหนามาขึ้นเบิดเลย เบิด บ่ต้องไปเอาของเพิ่นดอก เอาขึ้นเพิ่นทำลายหลักเอาไอ้ทำลาย
ใจคาฐานคนน้ำเด้อ
ตายตายตาย จังสี่กะฮอนนำเสนอเนาะล่ะเอ้ย บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกปลอดภัย พอ
ไม่ฮอตไม่เสือกระวังเสือก
เทพสามฤดู
อ่ะ
เทพมันรู้อะไรไป
บางนี้คือสุดยอดนะครับ จริง ๆ เลยครับพี่น้อง
โอ้ย
เพิ่งเคยเจอนะครับ ระยะเผาถ่านนะครับบางนี้
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่เบิ่งเด้อนี่ผุดตกปุ๊บหรอก
ติดเรียบร้อย
ครับมันบ่มีหยังแล้วไปเลยจะไปสับลงไหมไปรับผิดชอบ เทพสามฤดู
รับเทพสามฤดูรับค่าฐาน